เฮ้ยไทม์ มึงเคยได้ยินเรื่องช่างตัดผมเที่ยงคืนปะ เสียงของเบส เพื่อนสนิทของไทม์ดังขึ้นกลางร้านกาแฟที่พวกเขานั่งอยู่ไทม์ยูทูบเบอร์สายลี้ลับวางแก้วกาแฟลงก่อนเลิกคิ้วด้วยความสนใจข้างๆกัน ฟ้าสาวแว่นที่เป็นทีมงานตัดต่อของช่องกำลังเลื่อนโทรศัพท์ดูฟีดข่าว เรื่องอะไรของมึงอีกล่ะไทม์ถามกลับ ก็ร้านตัดผมที่อยู่ในซอยข้างโรงแรมร้างไงคนแถวนั้นบอกว่าร้านแม่งเปิดถึงเที่ยงคืน แต่ถ้ามึงเข้าไปตัดหลัง ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที มึงจะได้ทรงพิเศษแล้วก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย ฟ้าเงยหน้าขึ้นมาทันที ข่าวลือแบบนี้มันก็มีเยอะนะแต่ก็แค่เรื่องแต่งมั้ง เบสหัวเราะไม่แน่เว้ยกูลองหาข้อมูลดูมีคนโพสต์ในกลุ่มลี้ลับว่าเพื่อนเขาหายตัวไปหลังเข้าไปตัดที่นั่นตอนดึกๆไทม์ครุ่นคิดนี่อาจเป็นคอนเทนต์ที่ดีสำหรับช่องของเขา งั้นคืนนี้เราไปลองดูดีไหม กูจะถ่ายคลิปไปลง YouTube ฟ้าทำหน้าไม่มั่นใจแต่ก็รู้ว่าห้ามทำไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงล่ะ ไทม์ยักไหล่ก็แค่ตัดผม มันจะน่ากลัวอะไรนักหนา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีหน้าร้านตัดผมลึกลับ ร้านตัดผมที่ว่าตั้งอยู่ลึกเข้าไปในซอยเปลี่ยวมีป้ายไฟเก่าๆที่กระพริบติดๆดับๆบรรยากาศรอบข้างเงียบสนิทจนน่าขนลุก ฟ้ากอดแขนตัวเองพลางมองไปรอบๆแถวนี้เงียบเกินไปจริงๆเบสหัวเราะกลบเกลื่อน ร้านแบบนี้แม่งเหมาะจะเป็นสถานที่ถ่ายหนังผีมากกว่าเป็นร้านตัดผมนัก ไทม์หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับทุกคนร้านดูธรรมดาแต่บรรยากาศมันแปลกๆเมื่อเขาผลักประตูเข้าไปเสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นเบส และฟ้ามองหน้ากันก่อนจะเดินตามทางเข้าไป ภายในร้านมีเก้าอี้ตัวผมเรียงกันสองตัวหน้ากระจกบานใหญ่ โคมไฟสีส้มสลัวทำให้เงาที่สะท้อนดูพร่าเลือนข้างในมีช่างตัดผมสูงวัยคนหนึ่งใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวลายจางๆและมีรอยยิ้มใจดี เข้ามาสิ พ่อหนุ่มสนใจตัดผมหรือเปล่า เสียงของเขานุ่มนวลแต่แฝงความเย็นเยือกแปลก ฮ่าฮ่า ไทม์ยิ้มรับ ครับ ผมขอทรงธรรมดาก็พอ ลุงชาติพยักหน้าก่อนที่เขาจะหันไปมองนาฬิกาบนผนัง ซึ่งตอนนี้บอกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที แน่ใจเหรือ ว่าไม่อยากลองทรงพิเศษ เสียงของลุงชาติยังคงนุ่มนวลแต่ตอนนี้มันทำให้ทั้งสามคนขนลุก ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีภายในร้านตัดผม ไทม์นั่งลงบนเก้าอี้ตัดผมตัวแข็งทื่อเมื่อได้ยินคำถามของลุงชาติ แน่ใจเหรือ ว่าไม่อยากลองทรงพิเศษ บรรยากาศในร้านอึดอัดแปลกๆเบสกับฟ้ายืนอยู่ข้าง หลังมองหน้ากันด้วยความลังเล เออขอทรงธรรมดาก็พอครับ ไทม์ตอบพยายามทำเสียงให้ปกติ ลุงชาติหัวเราะในลำคอเบาๆก่อนจะหยิบผ้าคลุมมาคลุมตัวไทม์กลิ่นของผ้ามันเหม็นอับๆราวกับไม่ได้ซักมานาน กรรไกรในมือของลุงชาติสะท้อนแสงสลัวก่อนจะเริ่ม ฉับฉับ เสียงกรรไกรตัดผมดังก้องในร้านไทม์รู้สึกถึงความเย็นวาบที่ท้ายทอย ลุงชาติทำงานอย่างเงียบเชียบ ไม่มีคำพูดอะไรออกมานอกจากเสียงกรรไกร ฟ้ายืนขยับตัวไปมาอย่างกระสับกระส่าย ไทม์รีบๆตัดแล้วออกไปเหอะบรรยากาศมันแปลกๆไทม์พยักหน้ารับผ่านกระจกแต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่าง เงาของเขาในกระจกดูพร่าเลือนราวกับมันกำลังจางหายไปทีละนิด เขากระพริบตาสงสัยว่าเป็นภาพลวงตาหรือเปล่าแต่ยิ่งเพ่งมองก็ยิ่งแน่ใจเงาของเขาในกระจกหายไปจริง ฮ่าฮ่า หัวใจของไทม์เริ่มเต้นแรงลุงร้านนี้มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าครับ ลุงชาติชะงักมือไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ร้านของฉันก็แค่ร้านตัดผมธรรมดา ไทม์กลืนน้ำลายเอาเถิดแค่รีบตัดให้เสร็จแล้วออกไปก็พอ แต่แล้ว ปัง เสียงประตูร้านกระแทกปิดเองอย่างแรงราวกับมีลมพัดแต่ข้างนอกกลับเงียบสนิท ฟ้าสะดุ้งสุดตัว บะเบส มึงล็อกประตูไว้หรือเปล่า เบสส่ายหน้ารัวๆ ไม่ไม่กูยังไม่ได้แตะอะไรเลย บรรยากาศในร้านเริ่มเย็นลงผิดปกติลมหายใจของไทม์เริ่มหนักขึ้น แต่ลุงชาติยังคงตัดผมต่อไปอย่างใจเย็น ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที เสร็จแล้ว เสียงของลุงชาติดังขึ้นพร้อมกับเสียงกรรไกรปิดลงไทม์ถอนหายใจอย่างโล่งอกรีบลุกจากเก้าอี้แล้วเดินไปหาฟ้ากับเบส ไปเหอะ กูว่าแปลกๆละไทม์กระซิบขณะที่ฟ้าพยักหน้าเห็นด้วย ทั้งสามเดินไปที่ประตูเบสดึงมันออกแต่มันไม่ขยับ เชี่ยประตูล็อก ไทม์ใจเต้นรัวเขาลองบิดลูกบิดอีกครั้งแต่ประตูดูเหมือนถูกล็อกจากข้างในทั้งที่ไม่มีใครเดินไปแตะมัน ลุงชาติยังคงยืนนิ่งอยู่กลางร้านยิ้มบางๆ มีอะไรเหรอ ฟ้าหน้าซีด ปากประตูมันเปิดไม่ออก ลุงชาติไม่ได้พูดอะไรแต่เดินไปที่เก้าอี้ตัดผมแล้วค่อยๆเช็ดกรรไกรช้า ฮ่าฮ่า ก็บอกแล้วไงว่าถ้าเข้ามาหลัง ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจะไม่ได้ออกไปอีก ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที ฟ้าหันมามองหน้าไทม์นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เบสพยายามทุบกระจกแต่เสียงกลับเงียบกริบเหมือนร้านนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ติ๊กติ๊ก เสียงนาฬิกาเดินไปเรื่อยๆจนเข็มเริ่มเข้าใกล้ เที่ยงคืน ทันใดนั้นไฟในร้านกระพริบวูบแล้วก็ดับลง สิ่งสุดท้ายที่ทำเห็นก่อนที่ความมืดจะปกคลุมไปทั่วทั้งร้าน คือเงาของใครบางคนยืนอยู่ด้านหลังลุงชาติในกระจก และมันไม่มีใบหน้า ศูนย์นาฬิกา ภายในร้านตัดผมถูกปกคลุม ด้วยความมืดสนิทเงาของใครบางคนยังคงสะท้อนอยู่ในกระจกแม้ว่าจะไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นจริง ฮ่าฮ่า ฟ้ากรีดร้องขณะที่เบสควานหามือถือในความมืดเพื่อเปิดไฟฉาย ไทม์ฟ้า อยู่ไหน เบสร้องเรียก กูอยู่นี่ ไทม์คว้าแขนฟ้าไว้แน่นแล้ว พยายามเพ่งมองไปยังทิศทางที่ลุงชาติยืนอยู่ ทันใดนั้น แครก ไฟในร้านติดขึ้นอีกครั้งแต่บรรยากาศรอบตัวกลับเปลี่ยนไป ร้านตัดผมดูเก่าโทรมลงทันตาพื้นไม้ที่เคยสะอาดกลับเต็มไปด้วยรอยเปื้อนสีดำๆผ้าม่านเก่าๆมีคราบสนิมเหมือนถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ที่สำคัญ ลุงชาติหายไปแล้ว เชี่ยนี่มันเรื่องอะไรวะเบสพูดพลางหอบหายใจแรงทามหันไปหาเพื่อนแต่แล้วเขาก็ต้องตัวแข็งทื่อ เบสหายไปไหน ฟ้าหันขวับไปมองตอนนี้ในร้านมีแค่เธอกับไทม์ไม่มีวี่แววของเบสเลย เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงมันอยู่เลยฟ้าร้องเสียงหลง ไทม์รีบควักกล้องที่สะพายอยู่ขึ้นมาเปิดดูภาพที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ วิดีโอแสดงให้เห็นภาพที่พวกเขาอยู่ในร้านขณะไฟดับ ตอนแรกทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งเข็มนาฬิกาชี้ที่เวลาศูนย์นาฬิกา เงาของลุงชาติค่อยๆเลือนหายไปในความมืดและในจังหวะเดียวกัน เงาของเบสในกระจกก็ค่อยๆจางหายไปเช่นกัน ราวกับว่าเขาถูกดูดเข้าไปในกระจก ไม่จริงไทม์พึมพำมองไปที่กระจกตรงหน้าหวังว่าจะเห็นเงาของเบสยืนอยู่ข้างๆแต่มีเพียงเขากับฟ้าเท่านั้น เบสหายตัวไปจริง ฮ่าฮ่า หนึ่งนาฬิกาหน้าร้านตัดผม หลังจากพยายามเปิดประตูอยู่เกือบสิบนาทีมันก็เปิดออกเองราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไทม์กับฟ้าวิ่งพรวดออกมาด้วยความตกใจหันกลับไปมองร้านนั้นอีกครั้ง แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ขนลุก ร้านตัดผมที่พวกเขาเพิ่งออกมากลายเป็นตึกเก่าร้าง ป้ายไฟที่เคยส่องแสงกระพริบหายไปกระจกหน้าร้านเต็มไปด้วยฝุ่น และรอยแตกร้าว ไม่มีแสงไฟจากด้านในเหมือนกับว่าร้านนั้นไม่เคยเปิดทำการมาก่อน ฟ้าหน้าซีดเผือดไทม์ มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม ไทม์ไม่ตอบเขาหยิบกล้องขึ้นมาดูอีกครั้ง หน้าจอยังเปิดค้างอยู่ที่เฟรมสุดท้ายของวิดีโอ เป็นภาพของเบสนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัดผมแต่ร่างของเขาเลือนลางเหมือนภาพสะท้อนในกระจก และที่น่ากลัวกว่านั้น ด้านหลังเบสมีเงาของใครบางคนยืนอยู่ ไม่มีใบหน้าแต่ถือกรรไกรเปื้อนเลือดไว้ในมือ ไทม์กับฟ้ากลับถึงบ้านอย่างสะบักสะบอมฟ้าซีดเผือดและไม่พูดอะไรเลย ส่วนไทม์เอาแต่นั่งจ้องกล้องถ่ายวิดีโอวนดูคลิปเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เบสหายไป ไม่ใช่แค่หายตัวไปเฉยๆแต่ราวกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่ในโลกนี้ตั้งแต่แรก หลังจากพวกเขาออกจากร้านเบสไม่มีอยู่ในความทรงจำของใครเลย แม้แต่ในโทรศัพท์ของฟ้ารายชื่อแชทที่เคยคุยกับเบสก็หายไปราวกับว่าเขาไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเขา แต่ไทม์ยังจำได้และมีหลักฐานเป็นคลิปในกล้อง เราต้องช่วยเบส ฟ้าส่ายหน้าไทม์กูว่าเรื่องนี้มันเกินตัวเราไปแล้ว เราไม่ควรกลับไปที่ร้านนั่นอีก แต่มันเป็นเพื่อนเรา แล้วมึงจะทำยังไง มันไม่ใช่คนหายธรรมดานะไทม์ มัน มันเหมือนกับว่าเบสถูกลบออกไปจากโลกนี้เลย ฟ้าเสียงสั่น ถ้าเรากลับไปอีก มึงอาจจะเป็นรายต่อไป ไทม์เงียบไป ฟ้าพูดถูกเขาเองก็ไม่รู้ว่ากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ แต่เขาจะปล่อยให้เบสติดอยู่ในร้านนั่นไม่ได้ สิบเก้านาฬิกาค่ำวันต่อมาการพบอาจารย์ชิน ไทม์ตัดสินใจไปหาอาจารย์ชิน หมอผีที่มีชื่อเสียงเรื่องปราบผีและไขปริศนาเรื่องลี้ลับ ช่างตัดผมเที่ยงคืนงั้นเหรอ อาจารย์ชินทวนคำพร้อมกับไล่สายตามองไทม์กับฟ้า พวกเธอไปยุ่งกับร้านนั้นจริงๆใช่ไหม ฟ้าพยักหน้าช้าๆไทม์เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังรวมถึงคลิปวิดีโอที่เบสหายไป อาจารย์ชินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจหนัก ฮ่าฮ่า ร้านนั้นไม่ใช่ร้านธรรมดา หมายความว่าไงครับ ไทม์ขมวดคิ้ว เมื่อหลายสิบปีก่อนมีช่างตัดผมคนหนึ่งชื่อ ชาติ เขาเคยเป็นช่างที่มีฝีมือดี แต่ที่ไม่มีใครรู้คือเขาไม่ได้ตัดผมให้แค่คนเป็น ฟ้าขนลุก หมายความว่าไงคะ อาจารย์ชินพูดต่อ ช่างชาติรับจ้างตัดผมให้ศพก่อนนำไปทำพิธีศพมันเป็นความเชื่อเก่าแก่ว่าคนตาย ควรมีทรงผมเรียบร้อยก่อนออกเดินทางไปสู่โลกหน้า ไทม์กลืนน้ำลาย แล้ว มันเกี่ยวอะไรกับร้านนั่น หลายปีต่อมา มีข่าวว่ามีลูกค้าหลายคนเข้าไปตัดผมที่ร้านของเขาแล้ว ก็หายตัวไปอย่างลึกลับบางคนว่าลุงชาติใช้ ทรงผมพิเศษ เพื่อตัดขาดดวงวิญญาณของคนเป็นจากร่างกาย ฟ้าตาโต ตัดขาดดวงวิญญาณ อาจารย์ชินพยักหน้า ทรงผมพิเศษที่ว่าไม่ใช่ทรงผมธรรมดาแต่เป็นพิธีกรรม มันทำให้ลูกค้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของร้านนั้นไปตลอดกาล ไทม์รู้สึกหนาวเยือก หมายความว่าเบสอาจจะยังอยู่ที่นั่น อาจารย์ชินถอนหายใจ ใช่ถ้าเธออยากช่วยเพื่อน ก็ต้องกลับไปที่ร้านนั้นก่อนเที่ยงคืนคืนนี้ ฟ้าสะดุ้ง ไม่นะ อาจารย์จะให้เรากลับไปที่นั่นอีกเหรือ มันเป็นทางเดียว อาจารย์ชินพูดจริงจัง แต่เธอต้องระวังถ้าครบศูนย์นาฬิกา แล้วเธอยังอยู่ในร้าน เธออาจจะกลายเป็นลูกค้าคนต่อไป ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีหน้าร้านตัดผมต้องสาบ ไทม์กับฟ้ายืนอยู่หน้าร้านอีกครั้งคราวนี้ พวกเขามาพร้อมกับอาจารย์ชิน ป้ายไฟหน้าร้านยังคงกระพริบเหมือนคืนก่อนประตูร้านเปิดออกเองเหมือนรอพวกเขาอยู่ พร้อมนะ อาจารย์ชินถามเสียงเบา ไทม์พยักหน้าส่วนฟ้ากัดฟันแน่นก่อนจะเดินตามเข้าไป ทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าไปในร้านนาฬิกาบนผนังก็ตีบอกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามอากาศ ยินดีต้อนรับสนใจทรงผมพิเศษไหม และตรงกลางร้านลุงชาติยืนรออยู่แล้ว พร้อมกับเก้าอี้ตัดผมที่ว่างเปล่า ไทม์รู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่ต้นคอ บางอย่างกำลังรอเขาอยู่ที่นี่ และมันไม่ต้องการให้พวกเขาออกไปอีก ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีภายในร้านตัดผมต้องสาก ไทม์ฟ้าและอาจารย์ชินยืนอยู่กลางร้าน ท่ามกลางบรรยากาศเย็นเยือกลุงชาติยังคงยืนยิ้มอยู่ตรงหน้าเก้าอี้ตัดผมพร้อมกรรไกรที่เปื้อนคราบสนิมในมือ ยินดีต้อนรับน้ำเสียงของเขานุ่มนวลแต่กลับทำให้รู้สึกขนลุก จะลองทรงพิเศษหน่อยไหม ฟ้ากลืนน้ำลายมองไปที่กระจกหน้าร้านและแล้วเธอก็ต้องตาเบิกกว้าง ในกระจกมีร่างของเบส นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัดผม เบส ไทม์ร้องออกมาเขาวิ่งไปข้างหน้าแต่ลุงชาติยกมือขึ้น และทันใดนั้นร่างของไทม์ก็หยุดนิ่งราวกับถูกตรึงไว้ ใจร้อนจริงๆ ลุงชาติพูดพลางหัวเราะเบาๆ เพื่อนของเธอได้รับทรงพิเศษไปแล้ว ไทม์พยายามดิ้นแต่ร่างกายกลับหนัก อึ้งราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกดเขาไว้กับพื้น ปล่อยเบสเดี๋ยวนี้ ฟ้าตะโกน อาจารย์ชินก้าวไปข้างหน้าหยิบกระดาษยันออกมา เจ้าของร้าน ถึงเวลาปิดกิจการแล้ว ทันใดนั้นอาจารย์ชินโยนโยนไปที่ลุงชาติ แต่มันกลับลอยผ่านร่างของเขาไปราวกับว่าเขาไม่มีตัวตน เสียใจด้วยนะ ลุงชาติยิ้มกว้างขึ้น ฉันไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว ศูนย์นาฬิกา นาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืน และทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ร้านตัดผมทรุดโทรมลงต่อหน้าต่อตาพื้นไม้ เริ่มเปื่อยยุ่ยกำแพงมีคราบเลือดจางๆปรากฏขึ้น และกระจกบานใหญ่สะท้อนเงาของคนมากมาย ที่ไม่มีใบหน้า รวมถึงเบส เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ตัดผมในกระจกสีหน้าเลื่อนลอยราวกับไม่มีวิญญาณ ไทม์ช่วยกูด้วย เสียงของเบสดังขึ้นเบาๆแต่ไทม์สัมผัสได้ถึงความหวาดกลัว กูจะช่วยมึงออกมา ไทม์ตะโกนพยายามจะพุ่งไปที่กระจก แต่ลุงชาติกลับหัวเราะพลางยกกรรไกรขึ้นมา ไม่ง่ายขนาดนั้น ฉับ ลุงชาติสะบัดกรรไกรและทันใดนั้นเงาของไทม์ในกระจกก็เริ่มจางลง ฟ้ากรีดร้อง ไทม์ มึงกำลังจะหายไป ไทม์เริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงออกจากโลกแห่งความจริงขณะที่ร่างในกระจกของเขากำลังซีดเผือดลงเรื่อย ฮ่าฮ่า ถ้าจะเอาเพื่อนคืนไป ก็ต้องแลกกับตัวเอง ลุงชาติเอ่ยเสียงเย็นชา หรือไม่ก็ต้องตัดขาด อาจารย์ชินเบิกตากว้าง ตัดขาดใช่แล้ว เขาหยิบมีดสั้นที่พกติดตัวออกมาก่อนจะพูดเสียงเข้ม ฟ้า เอามือทำไว้ ฟ้าตะโกน ทำไม เชื่อฉัน ฟ้ากัดฟันแน่นก่อนจะคว้ามือทำไว้แน่นอาจารย์ชิน ร่ายมนต์บางอย่างก่อน จะใช้มีดกรีดลงบนเงาของไทม์ที่สะท้อนในกระจก เพลง กระจกแตกกระจายเป็นเสียงเสียง พร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวนของบางสิ่ง ลุงชาติชะงักใบหน้าเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆจางหายไปในความมืด และในวินาทีนั้น เบสกระเด็นออกมาจากเงากระจก อึกเบสทรุดลงกับพื้นตัวสั่นสะท้าน ฟ้ารีบเข้าไปพยุงเขาเบส มึงโอเคไหม เบสหายใจแรงก่อนจะพึมพำ กู กูเห็นพวกมัน พวกที่เคยตัดผมที่นี่ อาจารย์ชินหันไปมองกระจกที่แตกละเอียด พวกเราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ ศูนย์นาฬิกาห้านาที ทันทีที่พวกเขาก้าวออกจากร้านร้านตัดผมก็เริ่มพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตาพื้นไม้ผุพังกำแพงถล่ม และในที่สุด ทั้งตึกก็กลายเป็นเพียงซากปรักหักพัง เหมือนมันไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรก วันต่อมา ไทม์นั่งตัดต่อคลิปที่บันทึกเหตุการณ์เมื่อคืนแต่สิ่งที่แปลกคือ ไม่มีภาพของลุงชาติอยู่ในวิดีโอเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเสียงของเขาบรรยากาศน่าขนลุก ยังคงอยู่แต่ไม่มีภาพของเขามีเพียงเก้าอี้ตัดผมที่ว่างเปล่า ฟ้ามองแล้วขนลุก นี่คือหลักฐานว่ามันเกิดขึ้นจริง เบสนั่งเงียบอยู่ข้างๆก่อนจะพูดเบา ฮ่าฮ่ากูยังได้ยินเสียงกรรไกร ฟ้าหันขวับไปมองหน้าเบส อะไรนะ เบสเงยหน้าขึ้นสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทุกคืนกูยังได้ยินเสียงมันฉับฉับฉับ และในวินาทีนั้นเองไทม์สังเกตเห็นบางอย่างในกล้องวิดีโอ ในเงาสะท้อนของเบสที่หน้าจอ เขาไม่มีใบหน้า